ผัดผักใส่กุ้งจ้า
ว้าวยำน่ากินมากนะคะฝีมือเชฟหญิงนะคะ เลิศ
ค่ะว่าน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เลยนะคะ วันนี้ก็กำลังทำอาหาร มื้อนี้สงกรานต์ย้อนหลังพี่น้อง รดน้ำดำหัวผู้เฒ่า อย่างเช่นเจเย้าเจหญิง
จะสิโอ้ยเห็นหยัง อ่า
ฟ้ากระปุกอันเหนียงใส่อยู่ ฟ้าปั้น
บ่เห็นเด้อค่ะ
เอาปั้นยุ่นเด้บางหัน
โอ้คุณมุ่งอยู่หุ่นกับเกี่ยวมัน
ยาได้หวานยาได้ พังทลายไปหมดเลยนะ
วันนี้เรามีเมนูยำหาเบิ้งถามเจหญิงเรื่องอย่างเงี้ย
วันนี้เชฟมีอะไรบ้างคะ
นี่ยำ อันนี้หมูบดค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำมันไว้ไปใส่น้ำยำมันสิได้นัว
รวนหมูบด
เจเย้าแล้วไปใส่
แล้วเราไปส่งน้ำยาเรา อันนี้หมูบดค่ะ อันนี้น้ำมันจังนัว
วันนี้รวนเสร็จเรียบร้อยการรวน
ยาใส่อยู่บ้านคุณบอก
บ้านห้องนี่แหละยาท่อง
โอ้
เรียบร้อยค่ะ รอเสิร์ฟรอคนค่ะ รอเมนูยำ
ใส่บักพริกอยู่นี่ผู้ใดละลากไป
วันนี้แม่จะลงมือเข้าครัวเมนูอะไรจ้าวันนี้
ผัดจ้า ปอกให้เราบอกกุ้ง
เรียบร้อยแล้วค่ะแช่ เชฟมาแล้วพี่น้องเริ่มทำการ วัตถุดิบหลักวันนี้มีอะไรบ้างคะคุณเย
ผักผักผัก
เอา ผักผักผัก
คนไม่กินผักก็ช่วยไม่ได้เนาะ
กินค่ะ ลูกมือเชฟด้วยนี่ <laughs> ระดับเชฟภัตตาคาร นั่งดีๆเด้อจ้าค่ะสีเนาะ
บอพัตตาคารราคาเซฟห้าง
เด้อนะ
เซฟตูซุ
แกะกุ้งบายตุสุ
แต่สิเฮ็ดไฟแดงก็บ่ได้ดอก
อย่าง
มันสิ ลวกตาเจ้าของเจ้าของลุกหนีบ่ได้
<laughs> หมูอยู่ไก่อยู่เด้อ
วันนี้จะผัดน้ำมันหอยนะคะ กุ้งเราเดี๋ยวเราใส่ทีหลังก็ได้เพราะว่า โอ้ยใส่กุ้งก็ได้นะ ไม่
เอายังไงจะเอายังไง
เพราะว่าเราผัด น้ำมันกุ้งไงหัวกุ้งด้วยไง
ค่ะ ว้าว
สารพัดผัก นี่ผักขะแหนง ถั่วลันเตาแล้วก็คะน้าค่ะ เฮ็ดกับข้าวสู่ผู้เฒ่า บ่ใส่น้ำได้เพราะว่าน้ำมันออกจากกุ้งจากผักแล้ว
ทำการพิสูจน์รสชาติ
เอาส่วนมานะ เดี๋ยวอันนี้ซีมกันมันสิลวกปาก เอาจริงๆก็คืออร่อยแล้วนะ เพิ่มนิดหน่อย เพี้ยนบนนัวกันหน่อย เห็นบ่น้ำมันเริ่มออก อร่อยแล้วค่ะ ขอตัวจานนะ
ไม่ละที่สองมันเนี่ยไม่ใช่
ตรงไหนนี่ตรงไหนนี่ตรงไหนนี่ บ่ใส่ในนี่ก็ได้ใส่แน่น อันคอยใส่ผักมันนี่ โอเคนะคะสุกแล้วค่ะ ผัดผักใส่กุ้งจ้า สุกแล้วจ้า
เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ น้ำยำค่ะ แล้วก็เทราดเลยค่ะ นี่ ยังไม่เผ็ดนะคะ ก็นี่ค่ะ น่ากินไหมอ่ะไม่ลงนะ
เชฟหญิงนะคะทำการยำ
แขนสั่นไม่ต้องได้เป็นคนๆ
นี่เออเศร้าเฮ็ดเลยเก๋ๆเออเลิศเลิศบ่เฮ็ดละตีหมูตีหยังนะเจ๊เย้าคือว่าสิย่ำสั่น
บอก เอาเป็นคนซื้อมาแล้วนี่เป็นคนย่ำ
โอ้ยบอเขาบอกว่าให้รับผิดชอบใครซื้ออะไรมาก็ทำเมนูนั้น
ตกลงกันมาจังสั่นอยู่บ่คะ
ตกลงกันวางสั่น
ผู้ใดซื้อหยังก็ต้องเฮ็ดบ่แม่นบ่คะ
ตายละบาดจะไปเฮ็ดเทิงย่ำไปอย่างเทิงหมู
มื้อนี้ผ่านไปเลยได้ย่ำมืออื่นกันไกลนี่เป็นแบบไหนเอา
ใครซื้อ คนนี้นะคะซื้อไก่
ปล่อยผ่านซะเนาะให้เราเฮ็ดซะมันถึงแซ่บ
อ๋อเฮ็ดบาเนาะคนสวยเฮ็ดบาคนสวย
บ่ เฮ็ด เขาเฮ็ดมึงแล้วเขาชิมมึงแล้ว พริกหน่อยๆ
อุ๊ยอันนี้มาเสียมาอย่างกินนั่นนี่มาแล้วมันใส่ หวานเนี่ย
จบแล้วค่ะค่ะ
โอ้ยสวย
ก็นางเห็นหมูหันอยู่ได้หรอบางหัน
ค่ะ
มาเจียวมามาเจียวมาอัน
<laughs> จบแล้วเนาะ เรียบร้อยนะคะยำ
ชิมค่ะ
แต่แนวซิม
ว้าวยำน่ากินมากนะคะฝีมือเชฟหญิงนะคะ เลิศ
ค่ะว่าง